ปัญหาจริงๆไม่ใช่หาทรัพย์ไม่ได้นะ ปัญหาจริงๆคือไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงนะคะ แล้วก็ไม่มีความมั่นใจในการซื้อทรัพย์มากกว่า คือต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าทรัพย์มือสองราคาถูกมีเยอะนะ โดยเฉพาะทรัพย์บังคับคดีมีเยอะมาก คุณเข้าเว็บไซต์กรมบังคับคดีไปคุณจะเห็นค่ะว่ามีทรัพย์ที่ราคาต่ำกว่าตลาดมากมายมหาศาลในเว็บไซต์ แต่ปัญหาของคนส่วนใหญ่นะคะ ที่ครูฝนเคยเห็นที่เขาบ่นๆกันในคอมเมนต์ก็จะบอกกันว่าทรัพย์บังคับคดีหาซื้อไม่ได้ราคาแพงจะไปประมูลก็มีคนประมูลสู้ไม่เคยได้มาสักที หาทรัพย์ไม่ได้อยากลงทุนอสังหา อยากทำกำไรจากอสังหามือสองแต่ว่าหาทรัพย์ไม่ได้ ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้ค่ะมันไม่ได้เกิดมาจากว่ามันไม่มีของราคาต่ำกว่าตลาดนะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะยังไม่มีโรดแมพที่ชัดเจนนะคะ ในการเลือกทรัพย์ต่ำกว่าราคาตลาดเพื่อเอามาลงทุน พอเราไม่มีแบบแผนที่ชัดเจน ไม่มีโรดแมพสิ่งที่คนส่วนใหญ่ใช้เลือกก็คือใช้วิธีการลอกคนอื่นเขาเห็นเขาไปประมูลอะไรก็ไปประมูลตามๆกัน ทรัพย์เหล่านั้นนะคะ ก็เลยเป็นทรัพย์ที่ถูกดันราคาแล้วก็สูงเกินไปสุดท้ายก็จะงงๆค่ะว่าทำไมเขาจบราคาประมูลสูงจัง ไม่เห็นจะเอาไปทำกำไรหรือเอาไปทำอะไรต่อได้เลยนะคะ ดังนั้นกลับมาค่ะ ถ้าคุณอยากลงทุนอสังหามือสอง โดยเฉพาะทรัพย์บังคับคดีค่ะ สิ่งที่จะต้องให้ความสำคัญนะคะ ก็คือกระบวนการในการเลือกทรัพย์ คือถ้าเรามัวแต่รอลอกคนอื่นนะคะ ว่าตรงไหนคือทำเลดีหรือไม่ดีเราไม่สามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง เราไม่สามารถวิเคราะห์ได้ว่าตรงไหนคือทำเลที่ขายดี เราต้องรอตามคนอื่นแน่นอนค่ะ โอกาสในการลงทุนก็น้อย โอกาสทำกำไรได้มากก็มีน้อยเช่นกัน ดังนั้นนะคะ กลับมาที่ตรงนี้ค่ะ ให้ความสำคัญนะคะ ในการวิเคราะห์ทำเลที่ขายดีค่ะ แล้วก็เมื่อมีข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจนแม่นยำนะคะ การตัดสินใจลงทุนของคุณถึงจะไม่ผิดพลาดค่ะ และก็ไม่จำเป็นต้องไปรอลอกคนอื่น รอแข่งกับคนอื่นในตลาดที่มีแต่คนแย่งกันนะคะ จากปัญหาเหล่านี้ค่ะ ก็เป็นจุดหนึ่งเลยที่ทำให้ครูค่ะ ออกโปรแกรมที่จะช่วยเทรนนิ่งคนที่สนใจในเรื่องการลงทุนทรัพย์บังคับคดี ให้เขาสามารถเลือกทรัพย์มาลงทุนที่จะเอาทำกำไรได้ คือเวลาที่ครูสอนในเรื่องการลงทุนทรัพย์บังคับคดีครูไม่ได้สอนขั้นตอนการยกป้ายอย่างเดียวนะ ไอ้ขั้นตอนเหล่านั้นนะคะ จริงๆคุณหาฟรีได้ในในโลกอินเทอร์เน็ตไม่จำเป็นต้องเรียน แต่สิ่งที่สำคัญต่างหากคือแล้วเราจะซื้อทรัพย์บังคับคดีอย่างไร เราจะประมูลอย่างไร ให้เราสามารถมาทำกำไรต่อได้ แล้วก็สร้างพอร์ตของเราให้งอกเงย อันนี้ต่างหากที่เป็นส่วนสำคัญในการทำความเข้าใจในฐานะนักลงทุนในการเลือกทรัพย์ที่มีประโยชน์ต่อเรา แล้วก็หลีกเลี่ยงความเสี่ยงต่างๆ ที่ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นกับเราเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าคุณสนใจความรู้ในการลงทุนทรัพย์บังคับคดีคุณเห็นแล้วว่าสิ่งนี้คือสิ่งสำคัญนะคะ กดติดตามช่องครูฝนไว้หรืออยากเรียนฟรีนะคะ พิมพ์เรียนฟรีค่ะ เดี๋ยวครูให้ทีมงานส่งลิงก์นะคะ ให้คุณเข้ากลุ่มเรียนออนไลน์ หรือถ้าคุณต้องการลงมือทำแล้วต้องการขั้นตอนที่ชัดเจนนะคะ ครูฝนเองก็มีโปรแกรมเช่นเดียวกัน สนใจรายละเอียดทักได้ที่ ไลน์ แอท เอส ไอ ที ยู เอ็ม เอฟ โอ เอ็น แล้วพบกันค่ะ